สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับปลูกกับบีอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะจะพามาดูโคโลคาเซียนะคะ เป็นคอฟฟี่คัพนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโคโลคาเซียเนี่ยก็กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ใครนะคะที่ สนใจโคโลคาเซียนะคะ ให้รีบเก็บนะคะทุกคน ก่อนที่ราคาของเขาเนี่ยจะไปไกลนะคะ เพราะว่าตอนนี้โคโลคาเซียเนี่ยถือว่าเป็นที่นิยมมากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคอฟฟี่คัพกันนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงเนาะ คอฟฟี่คัพเนี่ยก็คือชื่อเขาก็บอกนะคะคอฟฟี่เนี่ยคือสีเขาจะเหมือนออกสีกาแฟนะคะ คัพก็คือเขาจะเป็นทรงถ้วยแบบนี้นะคะ อ่ะดูนะคะ ใบเขาเนี่ยจะห่อหุ้มขึ้นนะคะ เป็นทรงถ้วยอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน เหมือนกับเป็นถ้วยเลยนะคะ นี่นะ อันนี้นะคะเราก็จะเลี้ยงไว้ในกระถางที่หล่อน้ำไว้แบบนี้นะคะ คือโคโลคาเซียเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะชอบน้ำอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราก็สามารถเลี้ยงหล่อน้ำเขาไว้ได้เยอะๆได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็ชอบแดดด้วยนะคะ ทุกคน เรามาดูลักษณะใบของเขากันนะคะไออย่างที่บีบอกเมื่อกี้นะคะ เขาจะเป็นทรงถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใบเขาจะห่อเข้านะคะ เขาจะไม่ได้แบนออกเหมือนกับพวกโคโลคาเซียตัวอื่นนะคะ สำหรับคอฟฟี่คัพเนาะ เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะคะ ใบนะคะ ใบเขาจะออกเป็นสีเขียวๆนะคะ แต่ว่าพวกอ่า เส้นนะคะ ดูนะคะทุกคน เส้นเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะคะ กระดูกใบเขาจะเป็นสีดำนะคะ พื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ น้องเนี่ยก็จะมีความเด่นชัดในแบบรูปแบบของตัวเองนะคะ นี่นะคะ แต่ทีนี้นะคะ คืออันเนี้ยเราซื้อมาใช่ไหมคะ ซื้อมาเขาจะเลี้ยงในกระถางที่หล่อน้ำ อ่า อาจจะเป็นดินร่วนดินเหนียวนะคะทุกคน นี่ รากเขาก็ค่อนข้างเดินดีเลยนะคะ ก้านใบของเขาจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เรามาดูหลังใบของเขากันนะคะ เส้นกระดูกหลังใบนะคะ ค่อนข้างที่จะนูนขึ้นมาอย่างชัดเจนแบบนี้ นะคะ เขามีความนูนขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคน ถ้าเราจับเข้าไปเนี่ย คือเราจะรู้เลยนะคะ ว่าเส้นของเขาเนี่ยจะนูนขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็พวกเส้นหลังใบเนี่ยก็ ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะคะ นี่นะ หลังใบจะเป็นสีเขียวนวลๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเส้นกระดูกด้านหน้าเนี่ยเขาจะเรียบเนียนลงไปกับผิวใบเลยนะคะ แล้วก็เส้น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 วิ่งเส้นผ้าพวกนี้ค่ะ ก็ชัดเจนเช่นกันนะคะ ซึ่งราคาคอฟฟี่คัพตอนนี้นะคะ กระถางนี้นะคะ ไซส์นี้สูงพอสมควรเลยนะคะ สูงน่าจะประมาณ สองไม้บรรทัดได้นะคะทุกคน ราคากระถางนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะคะ แต่บีไม่แน่ใจว่าสำหรับสวนสวนที่อื่นเนี่ยราคาจะขึ้นไปไกลหรือยังนะคะ นี่นะ
อ่ะ
ส่วนราคาที่อื่นนะคะ ถ้าใครซื้อได้ถูกกว่านี้นะ ทุกคนรีบซื้อเลยนะคะ เพราะว่าได้ข่าวแว่วๆมาเนี่ย พวกเลมอนไลม์นะคะ แล้วก็พวกอโลฮาเนี่ย ราคาก็ไปไกลแล้วนะคะ แบล็คเมจิก อย่างเมื่อก่อนเกลื่อนๆเนี่ย ทุกวันนี้นะคะ ตอนนี้ราคาก็น่าที่จะอยู่น่าที่จะประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทได้นะคะทุกคน สำหรับโคโลคาเซียนะคะ เขาก็จะออกเป็นไหลนะคะเวลามีไหลออกมาเนี่ยนะคะ ก็เราสามารถนะคะตัด ตัดตรงข้อนะคะ ไปชำได้นะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์เขาได้เหมือนกันนะคะทุกคน แต่สำหรับที่บ้านบีนะคะ ก็จะ ปลูกในในรังโฟมนะคะ ก็จะปลูกในรังโฟม แล้วก็ปลูกไว้กลางแดดร้อยฝนร้อยเลยนะคะ ให้น้ำเขาชุ่มๆเนาะ ส่วนดินที่บ้านบีใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นดินที่ปลูกนะคะ จะไม่ได้ใช้ดินเหนียวนะคะ จะไม่ได้ใช้ดินเหนียวเนาะ ที่บ้านบีนะคะ ก็จะใช้เป็นพวก ดินใบก้ามปูนะคะ หรือว่าดินถุงนะคะ ผสมกับมูลไส้เดือนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวบีพาไปดู แบล็คเมจิก ที่บีเลี้ยงไว้ในรังโฟมนะคะ แล้วก็มาดูวัสดุปลูกนะคะกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไหลออกดีมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู แบล็คเมจิก กันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น แบล็คเมจิก นะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบีได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ว่าบีเลี้ยงไว้ในรังโฟมแบบนี้นะคะ ไม่ได้เจาะรูอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดินที่ใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นดินหมักใบก้ามปูนะคะ หรือว่าดินใต้ต้นมะขามนะคะ ผ่านการหมักแล้วเนาะ แล้วก็มันก็จะมีแกลบหมักด้วยนะคะ เอามาใส่แบบนี้เลย เต็มกระถางแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ปลูกมานานพอสมควรแล้วนะคะ อะดูลำต้นของเขานะคะ หนึ่งมือโอบใหญ่ๆอย่างนี้เลย เปลี่ยน คือเอาไว้ในนี้ยังยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขานะคะ ไอ้ที่ขึ้นๆเนี่ย คือตัวที่เขาเนี่ยงอกมาจากพวกปลายไหลของเขานะคะ ไม่ใช่ว่าต้นใหม่นะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ อย่างพอมันได้สักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยทุกๆเดือนหรือว่าทุกๆอ่าสองอาทิตย์นะคะบีก็จะโรยด้วยนี่เลยค่ะ มูลไส้เดือนนะคะ อันนี้จะเป็นมูลไส้เดือนนะคะบีก็เอามาโรยโรยบริเวณโคนต้นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เวลาเขาออกไหลแล้วเนี่ยนะคะ พอเขาออกไหลแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ได้ตัดเนี่ยปลายไหลของเขาเนี่ยก็จะมีรากนะคะ รากเขาก็จะยึดติดลงไปกับตัวดินแบบนี้ แล้วก็ทำให้เกิดต้นใหม่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้บีก็จะจะเลี้ยงไว้นะคะ กลางแดดร้อยฝนร้อยเลยนะคะ ทุกคน กอใหญ่พุ่มใหญ่มากเลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังจะหันมาเลี้ยงโคโลคาเซียนะคะ หรือว่ากำลังสนใจโคโลคาเซียนะคะ ก็ลองนำวิธีนี้นะคะ ไปใช้ดูได้นะคะทุกคน ใครจะเลี้ยงแบบดินก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเลี้ยงแบบดินแบบนี้ หรือว่าจะเลี้ยงแบบใน กระถางบัวอ่างบัวก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยชอบความชื้นแฉะนะคะ เนี่ยเขาแห้งแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้บีก็จะใส่น้ำเขาไว้ล้นๆเลย ให้เขาชุ่มๆเลยนะคะ พอเขายิ่งมีไหลเยอะ มีลูกเยอะแบบนี้ น้ำเขาเนี่ยก็จะยิ่งดูดซับเร็วนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้เขาแห้งเร็วนะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวพามาดูอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกไหลนะคะ ข้อไหลของเขานะคะ ที่ตัดออกมาแล้วเนี่ยก็เอามาชำไว้แบบนี้นะคะ ทุกคน เอามาชำไว้แล้วก็เป็นต้นใหม่งอกมาแบบนี้ก็คือเลี้ยงไว้ในรังโฟมเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เจาะรูเลยทำเลยค่ะ แต่อันนี้เนี่ยคือเขาจะไหม้หน่อยเพราะว่า เราก็เดินถูไถเข้าไปด้วยนะ เพราะเขาอยู่หน้าสวนพอดีนะคะ จริงๆแบบนี้นะคะ เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เนี่ยถ้าใบเสียแบบเนี้ย เราตัดทิ้งได้เลย เพราะเราก็มีลูกของเขาเยอะแล้วนะคะ ตัดทิ้งได้เลยนะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเลมอนไลม์ของที่บ้านบีนะคะ ก็เลี้ยงไว้ในกล่องโฟมเหมือนกันนะคะ ใช้ดินแบบเดียวกันเลย แดดร้อยฝนร้อยนะคะ ทุกคน ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากเลย เลี้ยงไว้หน้าสวนอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พวกโคโลคาเซียเนี่ยก็จะเลี้ยงไว้หน้าสวนนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยโดนแดดโดนฝนนะคะ มีพื้นที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนที่อยากให้ใส่เป็นรังโฟมเนี่ย เพราะว่าเวลาเขาโตเนี่ย รากเขาเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ในการ เอ่อไหลไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พวกไหลเขาเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่จะวางรากออกรากยาวไหลให้เราไปเลยนะคะ อ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ พามาชม คอฟฟี่คัพ นะคะ แล้วก็เทคนิคในการปลูกโคโลคาเซียนะคะ ก็ถ้าใครใช้สูตรไหนแบบไหนอยู่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคน บีก็หวังว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับมือใหม่นะคะ ที่สนใจโคโลคาเซียกันนะคะ ยังไงนะคะ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ